โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมกระสือนะ เรามาเล่นกับน้อง ก่อนอื่นเราจะให้น้องเราพิมพ์รหัสมา โอเคมีอะไรมั่ง T C E J B โอเคเรามาลองดูกันนะ ไป อืม รอน้อง เรามารอน้องกันนะครับ
ได้แล้วบอกด้วยนะว่ามันจะนั่ง
โอเค รอน้องจอยมาอยู่ ได้แล้วซัน
ได้เหรอ มาม่าไปไหนเนาะ
ไม่รู้
ไปที่หรอ
โอเค ตอนนี้เรามาเจอน้องนะครับ ไงซันมา โอเค น้องซัน ซันตอนนี้ไปไหนไม่รู้แต่ไม่ใช่
ไหน
อย่าโดนผีกระสือจับได้นะ ถ้าโดนผีกระสือจับได้อ่ะ เดี๋ยวจะโดนกันทั้งคู่เลย
อย่าแย่งนะ
แย่งอะไร
ไม่เห็นมีเลย
โน่นไปหาห้องอื่น
ดึงออกอีกแล้ว
แป๊บนึง
นี่เท่าไหร่อ่ะ
ห้าสิบสี่
บ้านสี่หอที่ไหนอ่ะ
เล่นกับน้องอยู่
ฮะ
เล่นกับน้องอยู่
เออ
อืม อืม
อากงเก้าโมงห้านาทีนะ
อืม
รู้เปล่า
รู้แล้ว
โอ้โห
ซันผีก็ซื้อมา
สวัสดี
อยู่ไหนอะ
อยู่ตรงห้องที่ ก็ซื้อหนึ่ง
อยู่ อยู่ห้องข้างล่างกับน้องซัน
เว
มาแอบดูกระสือกัน
หนูอยากเที่ยว
โอ้ยกระสือ
จริง
เมื่อกี้มันขึ้นไปข้างบนข้างล่าง
ก็ดูผมอยู่
มันอยู่ชั้นใต้ดิน
แต่หนูอยู่ชั้นล่าง เอ้ยมีห้องพี่ด้วย
เดี๋ยวเจ๊จะอยู่ข้างบนนะ
โอ้ย
โอเค มีแปดอันแล้ว มีแปดถุง อย่าโดนผีกระสือนะ เดี๋ยว เดี๋ยวตายคู่เลยนะ
หนู
ไม่รู้ ไม่รู้
หนูซื้อหนู
ถ้าสมมุติว่าล่อกระสือเข้าห้องพระ มันจะเกิดอะไรขึ้น หืม อะไร
ขอดูแผนที่ตรงไหนอะ
นี่ไง
อืม เอา
ก็นี่ไง
ไม่ใช่แผนที่ผีกระสือ
อ่ะ
อืม
เดี๋ยว มันอยู่ชั้นบนอะ
ทำไมมันดูไม่ได้
น้องซันไม่ได้เก็บอายเลยไง
ไม่ได้เก็บอะไรเลย เห็นไอ้มันอยู่ตรงไหน
ลองหาดูชั้นบนไม่งั้นก็ชั้นล่างอ่ะซัน
ได้เลย เฮ้ยไอ เก็บไอแล้ว ดูเลย
ครบ เฮ้ย อย่าเพิ่งดู ค้นหารหัส
สิบห้าถุงหนูแล้วนะ หนูยังไม่ได้เก็บถุงอะไรเลยเพราะว่าหาไม่เจอเลย อุ้ยอยู่ชั้นล่าง จะเจอไม่หมดอะไรเนี่ย
อยู่ชั้นล่างเหรอ
ใช่
โอ้ยกระสือ
อยู่ชั้นไหน
มันอยู่ชั้นบน กระสืออะไรนี่
อยู่ชั้นไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้
เอ้าทำไม
มันอยู่ชั้นล่างกับน้องซัน เอ้ย อยู่ชั้นใต้ดิน
ชั้นใต้ดิน ชั้นใต้ดินแต่หนูไม่ได้อยู่ชั้นใต้ดิน ไอเจอไอ เอาเก็บไอไม่ได้
เร็ว
เก็บไอไม่ได้
เร็ว โอเค ได้แล้ว
อุ้ยไออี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  ถ้าเก็บไอได้สองรอบก็คือสอง สองทีใช่ไหม
อาจจะไม่รู้
อืม อู้โหอยู่ชั้นใต้ดินเลย
ขึ้นมาเหรอ
โอเคใช่ อะไรนะ ไม่ใช่
อยู่ชั้นใต้ดินน่ะ
ไม่มีอะไรเลย จีจี หนูรออยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้ประตูทางออกด้วย
รอ ทำไมน้องซันไม่ช่วยเจ๊หาเลย
โอ้
แป๊บนึงดิ เดี๋ยวเจ๊ไปเอาถุงข้างล่างอีกสองถุง
หนูหาไม่เจอเลย
เดี๋ยวเจ๊ลงไปหาถุงอีกสองถุง แล้วน้องซันก็ยืนรออยู่ตรงนั้นนะ
ได้เลย
ชั้นล่าง นั่น มาแล้ว อีกแค่ถุงเดียวเท่านั้น
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร
ไม่รู้ ครบแล้ว อ้าว
เอ้ย หาทางออกเรานี้
มัน อ่ะน้องซันไปเลย ไปหาทางออกเลย
นี่ไงทางออก
เดี๋ยวกดเลยกดเลยกดกดกด
อ่ะกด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 
กด อ้าว
มันกดแล้วน่ะ
โอ้ไม่เป็นไร เล่นใหม่อีกรอบนึง
เออได้เลย
เล่นใหม่อีกรอบนึง เล่นใหม่อีกรอบนึง
ต่อ
ทำไมมันกดไม่ได้อ่ะ หรือว่าเจ้กำลังอยู่ชั้นใต้ดิน
โอ้จริง
อ้าว ทำไมหลุดกันเนอะ ทำไมหลุดอ่ะ มันหลุด
อะไรอ่ะ
เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยว เดี๋ยวเจ้กดจอยซันไปแล้วกัน
ไม่ถูก อายุ เย้
A T S โอเค กดคำว่าต่อ
ต่อ
นั่นแหละ มาแล้ว มาแล้ว โอเค
มา แล้ว
เดี๋ยวซันไปรออยู่ที่เดิมเลยนะ
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวซันไปรออยู่ที่เดิมนะ
ได้เลยแต่หนูขอเก็บอะไรก่อนดิ
เก็บไอก่อนเลย เดี๋ยวไม่มีให้เก็บ
ไออยู่ไหน
อยู่ตรง ตรงนั้นไง
ตรงนั้นคือตรงไหน
โอ้ยจะเก็บดีกว่า
เอ้า จริงๆเก็บแล้วหนูจะได้ยังไง
นี่ไงอายเนี่ย
ไหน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 
<laughs> นี่
อ้าย
อยู่นี่ เอ้า เก็บเองก็ได้
เฮ้ยไอมันน่าจะอยู่ในห้องนี้นะ
เหรอ
หนูจำได้อยู่นะ ไอมันหายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้อะ อยู่ชั้นใต้ดิน เดินช้ามาก เดี๋ยวเจ๊ขึ้นข้างบนนะ
ขึ้นไปด้วย เพราะว่าชั้นล่างไม่มีอะไร ว้ายกระสือ
โอ้ยกระสือ
ว้าจะตุยโอเคทัน
มันเข้าในห้องไม่ได้ กระสือเข้าห้องไม่ได้
ทันพอดีเลย รีบได้ถุงเงิน สองถุง ตัวเลขอะไรอ่ะ
เลขพวกนี้ทำอะไรได้ไม่รู้ ไม่รู้
เออไม่รู้
ทำยังไงกระสือมันถึงจะเข้าห้องพระ นี่ไงอาย
อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยได้แล้วไอไอปิ้น ปิ้นคำว่าไอมา
อ้าว อยู่ อยู่ข้างบนเหรอ
ใช่อยู่ข้างบน
อ้าว อยู่ข้างบนก็ไม่บอก เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวไปหา
อย่าเบื่อหนู เจอถุงด้วยแหละ ในนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะอยู่ อยู่ห้องน้ำนะ
โอเค โอเค โหว่างเปล่า
หาอะไรไม่เจอเลย ในห้องน้ำเนี่ย โอ้ถุงเงิน
ซันอยู่ไหนอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
คือมันไม่มีอะไรเลยเหรอ
เออ ไม่มีอะไรเลย ในโต๊ะมีอะไร อืม เออ ไม่มีอะไรเลย
มันขึ้นมาแล้วอ่ะ
อ่า แต่ทำไม
มันขึ้นมาแล้ว
อยู่ชั้นบนด้วย
เราก็อยู่ชั้นบนด้วย อยู่ชั้นบน ตอนนี้อยู่ที่ห้อง
เฮ้ยอย่าเล่นเพลงดิ
เอาซันไปกดเพลงล่อมันทำไมเนี่ย บินได้อีกไหมอะ
มันเล่นเพลงเอง มันไปชั้นไหนนะ
ไหน
มันไปชั้นไหนแล้วล่ะ
เอ้าติดบั๊ก โอ้ยชั้นใต้ดิน
มันชั้นใต้ดิน นั่นหนูอยู่ชั้นบน ติดอะไรเนี่ย
ซันลงมาชั้นล่างก่อนนะ
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นอาย
ล่อกระสือยังไงอะ โอ้ยกระสือมา
ชั้นบนเลยเหรอ
ชั้นกลาง
เอาชั้นกลาง หนูอยู่ชั้นกลางด้วย
เอ้าอยู่ตอนไหนอะ
เนี่ย ชั้นเนี้ย
เอ้าลงมาตั้งอะไรนี่ชั้นบน
ไอ้ชั้นบนจริง
ตอนนี้มันกำลังอยู่ชั้นใต้ดิน อยากรู้ว่ามันมีที่แอบผีจริงไหม
อันนี้คืออะไร สถิติ
ไปดูใน YouTube อ่ะ ทำไมเขาบอกว่ามันเป็นช่องหนีผีอ่ะ
อะไร
ไหนบอกว่ามันเป็นช่องหนีผี
อืม จริง
รอ
ว่ะ
โอเคมาอีกแล้ว เอ้า
นี่หนูขอเก็บนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้า
กระสือมาเหรอ
นี่ไง
กระสือมาเหรอ
ติดอายมาโอ้ นี่ไงอาย
เล่นเกมจนเซียน
แต่หนูไม่เคยเซียน
<laughs> ไม่มีเลย
ทำไมกดไปที่รูปแล้วตายเลย
ไม่รู้
อันนี้ห้องเดิน มันเดิน อยู่ห้องห้องไหน
ไม่รู้ น่าจะอยู่ชั้นใต้ดินมั้ง
เราจะบรรเลงเพลงนี้
นั่นไงขึ้นมาแล้ว
เออ
โอ้ยผีเป็นไรนี่
แต่หนูอยู่ชั้นล่าง
อยู่ชั้นบน
แรกๆอะ ลองอันเก่า อันนี้น่ากลัวกว่าเยอะ อยู่ชั้นไหน
ฉันอยู่ชั้นใต้ดิน โอ้ยผีอยู่ชั้นใต้ดินด้วย ช่วงนี้ผีเป็นอะไรผีติดบั๊กเนี่ย
เอาดีๆอยู่ชั้นไหน
มีอายอยู่ไหม
มีดิ
โอเค
เก็บแล้ว
ระหว่างรอวิ่ง กี่นาทีเนี่ย
เห็นแอร์นะเห็นแอร์นะ
โอ้ย รอไม่ได้ โอเคได้ลูกตามาแล้ว
กลัวความน่ากลัว
ได้ลูกตามาแล้ว
หนูได้มาสองอัน
โอเค
โอเค
อุ้ย ตกใจอะ
ถุงน้องสามารถทำเซ่ได้ อยู่ชั้นไหนอะ
ไม่รู้
โอ้ยยังไม่รู้อีกเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้ นี่ไง โอเค จะมาดูอายกันก่อน ชึบ อยู่ชั้นใต้ดิน
โอ้โห จะหนูอยู่ชั้น
ไหนเราจะมาลองแกล้งผี
กลาง
มีได้มุสาวาปึ้ง ว้า
อยู่ชั้นไหน
ว้าย
โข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 ผู้สาวจะเก็บได้มาเปล่า
ไม่ได้มุสาวาปึ้ง ไม่น่าพูดเลยเนี่ย มันทะลุเข้ามาประตูได้เนี่ย
มีไดโนเสาร์อะปัง
ทำสันปึ้ง
ปั ง
โอ้ย ปิดคลิปดีกว่า